อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันเสาร์นะครับที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 3 โมง คุณบิ๊ก นะครับลูกค้าเจ้าใหม่ นะครับเพิ่งมาคุณบิ๊กของบางโตนี่มี2บิ๊กหรือ3บิ๊กนะนี่คือบิ๊กลูกค้าเจ้าใหม่เพิ่งทักมาเมื่อประมาณชั่วโมงหนึ่งบางทีพอดีบางโตไปออกไปส่งต้นไม้ บอกว่าจะขอดูเพชรบ้านนานะครับเห็นคลิปแล้วครั้งหนึ่งอยากจะดูทั้งหมด ลงคลิปใหม่ได้ไหมนะครับให้ไปดูตรงไหนเดี๋ยวบางโตลงคลิปให้ดูเลยนะครับนี่ ถอนหญ้าก่อน <laughs> จะลงทั้งทีโอ้ย real time ครับบางโตไม่มีเซตไม่มีอะไรล่วงหน้าหรอก นะครับเห็นกันจริงๆใหม่ๆนี่แหละนี่ ต้นนี้ก็ใหญ่กระถางปี๊บนะ กระถางปี๊บนี่รากยืนใหญ่ๆเลยอันนี้ขอ 2,000 นะครับอันนี้ก็ขอ 2,000 นี่ก็ใหญ่ๆเหมือนกันนี่เมนปลาล่ำปลาเหลือปลาเหลือปลาหลาดูใบดิ อันนี้มันไม่ต้องโกหกกันหรอกเนาะก็เห็นเลยเนี่ยนะครับนี่ดูใบดูทรงนี่กระถางปี๊บใหญ่ นะครับนี่ ก็ขอ 2,000 นะครับแล้วก็อันไหนอีกนี่ ขอ 2,000 นะครับนี่พุ่มเต็ม นะครับนี่ ไล่ไปเลยนี่บ้านนานี่ขอ 2,000 นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ดูทรง ขอ 2,000 นะครับนู่นอีกต้นหนึ่งขอ 2,000 นะครับข้างบนนู่นอีก จริงๆมันต้องไปขึ้นกระถาง60แล้วนะครับนั่นก็ขอ 2,000 นี่ ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยครับเป๊ะไหมอ่ะดูใบดูอะไรก่อน นะครับนี่อันนี้ก็ขอ 2,000 นี่ก็ขอ 2,000 นะครับนี่ นะครับก็ตามนั้นเลยแคปหน้าจอมาแล้วกันนี่อีกต้นหนึ่ง นี่ดูใบพอมันสะท้อนกระแสงนี่เราจะรู้ได้ชัดเจนเลยครับนี่ ดู ใช่ไหมเนี่ย นี่ก็ยังไม่ได้ถอนหญ้าเหมือนกันนี่ก็ขอ 2,000 นะครับนี่ สวยมากสวดทรงองค์เอลดีเมนสวยเมนใหญ่ใช้ได้ นะครับอันนี้ขอ 3,000 นะครับอันนี้ขอ 3,000 นะครับพุ่มเกินกระถางปี๊บใหญ่แล้วนี่ต้องไปขึ้น60เซนแล้ว นะครับต้นนี้ขอ 5,000 อันนี้บ้านนานะเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูดอกแม่งไม่ยอมมาสักทีทรงแม่งแปลกประหลาดกว่าเขา นะครับเนี่ยแม่เดียวกันหมดนะครับนี่ขอ 3,000 ขอ 3,000 ขอ 3,000 นะครับ ต้นนี้ขอ 5,000 นะครับนี่ นะครับ เนี่ยขอแค่ 2,000 เองเนี่ยใครจะเอาก็รีบเอาไปนะต้นนี้ใหญ่มากเลยจริงๆมันต้อง 3,000 แล้วเนี่ย นี่แล้วก็มาต้นนี้ขอ 3,000 นะครับนี่สวดทรงองค์เอวดูเมน โป๊ะปะบะโบะเลยนี่ดูเมนนะครับนี่ 3,000 นะครับอันนี้เป็นตัว F1 นะ F1 ต้นแม่อยู่ข้างหลังนะครับนี่ขอ 2,000 นะครับก็เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดติดตาม นะครับใน YouTube Facebook นี่เกสรแลบแล้วเห็นไหมนี่ นะครับเกสรแลบแลบเกสรแลบแลบนะครับจะเป๊ะๆหน่อย นะครับนี่นะครับนี่อุ้ยมือไปโดนนี่เห็นไหม นี่ขอ 2,000 นะครับนี่ก็ขอ 2,000 นู่นก็ขอ 2,000 อันนี้ขอ 4,000 ต้นนี้ขอ 4,000 ต้นนี้ขอ 4,000 ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วกันบางโตไม่ได้วงรายละเอียดอะไรเยอะ เพราะว่า มันขายออกไปเยอะกลัวไม่มีไม้โชว์ตอนต้นใหญ่นะครับนี่ อันนี้ขอ 4,000 ดูกิ่งก้านทรงดูทรงดิ ดูใบ นะครับอันนี้ต้นหนึ่งขอ 3,000 นี่ อีกต้นหนึ่งดู กิ่งก้านใบดอกดีมากนะครับดอกสวย นี่ นะครับทยอยละนะครับนี่ นี่ก็ขอ 3,000 นะครับทรงใช้ได้ ทรงใช้ได้นะครับนี่อันนี้ขอ 4,000 นี่ ทรงใช้ได้นี่เป็นรากธรรมชาติทั้งหมดนะครับบ้านนาจะไม่ตัดรากตะขับแล้วบางตัวไม่ทำไม้รากตะขับนี่ อันนี้ขอ 4,000 อันนี้ขอ 4,000 อันนี้ขอ 4,000 ดูเมน นะครับอันนี้ขอ 3,000 นะครับนี่ อันนี้ต้นนี้ขอ 3,000 นะครับดูเมน สวยมากนะครับนี่ ต้นนี้ขอ 4,000 นะครับนี่ ดูใบ นะครับ นะครับนี่ ต้นนี้ขอ 4,000 นะครับเห็นชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วกัน อันนี้เป็นเขาหินซ้อนนะครับเขาหินซ้อนต้นนี้ขอ500แล้วก็บ้านนาต้นนี้ขอ 1,000 นะครับ เขาหินซ้อนต้นนี้ขอ 1,000 นะครับ แล้วก็บ้านนาไซส์เล็กลงมาหน่อยนี่ขอ 1,000 นะครับนี่ ดูเลย นะครับนี่ขอ 1,000 นะครับ บ้านนาเนี่ยถ้าจะเอาเป๊ะเลยนะใน100ต้นนะมันจะมีเป๊ะเลยอยู่ประมาณ ตีว่า75ต้นอีก25ต้นมันจะไม่มันจะขาดมันจะเกินมันจะอะไรไปหน่อยเพราะนั้นเนี่ยบ้านนาเนี่ยถ้าให้เกสรแลบทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะครับมันต้องมีไม่แลบบ้างแต่พอไอเกสรไม่แลบเนี่ยพอมันไม้ได้อายุโตไปหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแลบนะ มันก็จะแลบนะครับเดี๋ยวใครจะบอกว่าถ้าไม่แลบแล้วก็ไม่แลบเลยไม่ใช่นะไม่ใช่ถ้าด้วยความถ้ามันแม่มันเป็นตัว กิ่งแม่เนี่ยกิ่งแม่จริงๆคือไม่ใช่ F1 คือ ตอนลงมาจากต้นแม่เพชรบ้านนาเลยอะ ยังไงมันก็แลบนะครับอันนี้มันโตพิสูจน์มาแล้วนะครับ นั่นคือกิ่งแม่ไม่ใช่ตัว F1 นะ นี่อันนี้ก็ขอ 1,000 นะครับ ต้นนี้ก็ขอ 1,000 นะครับ มีทรงมันจะแน่นๆหน่อยนะนี่ก็ขอ 1,000 อันนี้ก็ขอ 1,000 รอดูดอกก็ได้นี่สองต้นนี้ไม่ขาย นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่อ้าวไม้รากแก้วก็มีอีกหลายต้นนะครับไม้รากแก้วมีอีกหลายต้นเลยตะกี้เฮียภาสันก็เอาไปแล้ว3ต้นเนาะอยู่ตรงนู้นบางโตดันเข้าไปแล้วนี่เฮียภาสันเอาไปแล้ว3ต้นนะครับ แล้วก็มีเนี่ยอันนี้เป็นไม้ กิ่งแม่ของแดงตัวนี้นะ อันนี้เป็นกิ่งแม่นะบางโตไปตัดเสียบไป 40-50 ต้นแล้วแหละบางโตขายออกเลย นะครับเพราะว่าบางโตจะใช้ตังค์เนี่ยแล้วก็มีต้นที่3นี่สวยดอกม่วงตัวนี้สวยมาก นะครับแล้วก็นี่ตามคลิปเมื่อเช้าเลยตามคลิปเมื่อเช้าต้นที่19เฮียภาสันเอาไปแล้ว นู่นนี่เฮียภาสันเอาไปแล้วดอกโคตรใหญ่เลย นะครับเฮียภาสันเอาไปแล้ว นะครับแล้วใครที่จะซื้อไม้เพาะเมล็ดแบบเหมาเนี่ย10ต้นขอ 4,000 นะครับค่าส่งเอามา100แล้วก็มีไม้ตอลีลาเล่นรากนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีตอลีลาเล่นรากยังมีชุดนี้ชุดที่1 3ต้นพันค่าส่ง100บอกบางโตหน่อยนะ3ต้นพันค่าส่ง100นี่คือตอลีลาเล่นรากนะครับมีชุดที่1ชุดที่2เนี่ยดูรากสวยๆเลยนะครับ3ต้นพันค่าส่ง100นะครับนี่ชุดที่2เฮ้ยมองเห็นไม่ครบอ่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมนะครับชุดที่2แล้วก็ชุดที่3นี่โคตรจะใหญ่เลย นะครับนี่ชุดที่3นี่3ต้นพันค่าส่ง100นะครับแล้วก็มีไม้สี อันนี้3ต้นพันส่งฟรี มีชุดที่1บางโตมองไม่เห็นว่ากล้องมันเนี่ย คือแดดมันสะท้อนกับโทรศัพท์อ่ะบางโตมองไม่เห็นนี่ชุดที่1นะชุดที่1ชุดที่2นะนี่ชุดที่2ชุดที่3ลูกค้ารับแล้วแล้วก็ชุดที่4นะครับมี1 3 4เอ้ย1 2 4นะครับ ชุดที่2เอ้ยชุดที่3ลูกค้ารับแล้วอันนี้พี่ณรงค์เอาไปแล้วมีต้นนี้นะครับนี่700นะครับ อันนี้พี่ณรงค์เอาไปแล้วอันนี้คุณตอง3เอาไปแล้วอันนี้พี่ณรงค์เอาไปแล้วนะครับอันนี้พี่ณรงค์เอาไปแล้ว ก็เท่ากับมีอีก2ต้นนี้นะครับก็700กับ700นะครับมีเท่ากับเหลืออีก3ต้นใครจะรับทั้ง3ต้นนี้ก็ขอ 2,000 นะครับขอ 2,000 นะครับเอาค่าส่งมา100นะครับนี่ก็เท่ากับมีชมพูนี้ นะครับแล้วก็มีตัวนี้ดอกสวยนะ ดอกนี่หวานๆเลยนี่แล้วก็อันนี้นี่ก็นี่อะไรสีเนี่ยมีตอลีลาอันนู้นก็ใช้ได้นะก็มีอีก3ต้นนี้ก็ขอ 2,000 เอาค่าส่งมา100ต้นเดียว700ค่าส่งก็100นะครับถ้าเอา3ต้นก็ขอ 2,000 ค่าส่ง100แล้วก็มี ส้มเหลืองไต้หวันต้นนี้ขอ700เหมือนกันต้นใหญ่ นะครับนี่ นะครับส้มเหลืองไต้หวันต้นนี้ขอ700เหมือนกันต้นใหญ่ นะครับก็เพชรบ้านนาก็มีประมาณนั้นครับไอ้ตรงต้นละ400-500นี่เมืองโตไม่ขายออกแล้วนะคือเก็บให้มันใหญ่บ้างก็มีไซส์นั้นละ นะครับไอ้ต้นละ500อะไรบางโตไม่ปล่อยขายแล้วนะครับเพราะว่ามันจะหมดเอาอะขายก็เดี๋ยวหมดไม่มีไม้ใหญ่โชว์นะครับบางโตต้องเก็บไว้มั่งเพราะว่าปีเนี้ย เพชรบ้านนามันได้มาแค่สองคู่เองอันเนี้ยสองคู่มันแค่300-400ต้นมันไม่พอ นะครับนี่ ใครจะเอาโป๊ยเซียนก็เนี่ย6ต้น500คะสีคะลายคะแบบพระดอกสวยๆนี่6ต้น500ค่าส่งก็ส่งทั้งกระถางนะ100มีอีกเยอะเลย นี่ใครจะเอานะครับใครจะเอา6ต้น500ค่าส่งทั้งกระถาง100บอกได้เลยเอาโทนแดงโทนชมพู โทนเหลือง อันนี้มันจะบอกว่าเป็นขาวได้ไหมอ่ะ มันบานๆไปมันก็เป็นขาวบานไม่ไหวมันจะเป็นเหลืองนี่เหลืองเหลือง คนเหลืองเหลือง ชมพูนั้นก็มีหลายชมพูเหลือเกิน นะครับแดง แดง แดงอันนี้ชมพูนะเนี่ยสองต้นนี้ชมพูนะเนี่ยในกล้องมันอาจจะมองเป็นแดงชมพูนะเนี่ยอันนี้แดงเนี่ยมันจะต่างกันเห็นไหมต่างกันเฉดหนึ่ง เนี่ยแดง อันนี้อะไรนะอะไรนะรวยทันใจ นะครับเนี่ยอันนี้ชมพูนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกชมพูอะไรวะเนี่ย จำชื่อไม่ได้เนี่ย ใครพอที่จะสันทัดเรื่องนี้บางโตไม่ค่อยสันทัดหรอกบางโตดูดอกสวยพอละมีความสุขแล้ว <laughs> เนี่ยก็ใครจะเอาก็เนี่ยเขาแบบนี้ นี่6ต้น6ต้นขอ500ปกติต้นละ100นะอันนี้บางโตเอามาให้แก้คิดถึงเพราะว่าต้นใหญ่ที่กระถาง11นิ้วบางโตไม่ได้ขายเลยปีนี้สงสัยต้องไปขายเมษานู่นแหละ นะครับกระถาง11นิ้วบางโตจะขายต้นละ300 300ค่าส่งต้นละ100ไงโอ้ยพุ่มสวยพุ่มใหญ่ โอ้บางโตเซ็งมากเลยนะครับนี่พูดแล้วก็นอยไม่เลิกอ่ะ นะครับนี่ พอเข้ามาถึงโป๊ยเซียนก็พูดถึงต้น11นิ้วก็นอยเลยอ่ะคือแบบแทนที่บางโตจะได้ตังค์ซะหน่อยมาหมุนตอนปีใหม่ไม่ได้เลยต้องเอาของที่ยังไม่ได้ตังค์มาขายอย่างไม้เพาะเมล็ดนั่นน่ะ ต้องไปเอาของที่ยังไม่ได้ตังค์คือขายเอามีให้มีเงินหมุนน่ะลูกค้าก็รู้อยู่เนี่ย นะครับเหมือนเดือนนี้บางโตกะว่าจะเอาโป๊ยเซียนมาขายต้นละ300มีทั้ง 300-400 ต้นเนี่ย นะครับทรงสวยๆเนี่ยดูดิพุ่มใหญ่ขนาดนั้นนะ ก็คิดเอาแล้วกันนะพุ่มใหญ่สวยมากเลยปกติเขาขายกันนะ500บางโตจะเอามาขายแค่300จะว่าตัดราคาชาวบ้านก็ช่างแม่งเหอะนะครับคือบางโตอยากได้กำไรแล้วไงบางโตมีกำไรต้นละ100กว่าบาท100กว่าบาทบางโตก็มีความสุขแล้วเนี่ยมันใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยบางโตจะให้ดูเนี่ยไซส์นี้เลยเนี่ยไซส์ต้นใหญ่เนี่ย11นิ้วเนี่ยใหญ่อย่างนี้เลยทุกต้นเลยด้วย นะครับแล้วก็โอเคมากเลย นะครับบางโตก็เลยแบบนอยเลยอ่ะคือไม่อยากจะคิดอะไรมากเลยนะครับก็คือเอาอันนี้มาขายเลยขายต้นละ80ด้วยถูกกว่าเดิมต้นละ20เนี่ย เอาค่าส่ง100เดียวเท่าเดิมด้วยค่าส่งก็รู้กันอยู่เท่าไหร่นะครับเนี่ยใครจะเอาก็6ต้น500ช่วยบางโตซื้อหน่อยนะครับมันไปวางแล้วมันก็โป๊ยเซียนน่ะต้นไม้8เซียนน่ะโป๊ยเซียนน่ะ จะคิดดูมันเฮงๆขนาดไหนอ่ะนะครับค่าสีเลยเนี่ย6ต้น500ค่าส่งเอามา100เดียวส่งทั้งกระถาง เนี่ยมีอีกใครจะเอาแดงทั้งหมด แดงทั้งหมดได้ไหมวะได้จะเอาชมพูทั้งหมด6ต้นได้ ไอ้ขาวกับเหลืองนี่ต้องไปด้วยกันนะถ้าทางจะไม่ได้ว่าขาวกับเหลือง <laughs> ไม่มีอ่ะมันมีน้อยนะครับ พอลูกค้ามาที่ร้านก็เอาไอ้ขาวไอ้เหลืองไปหมดละเหลือแต่แดงกับชมพูนะ ก็6ต้น500นะครับใครแต่บางโตมองว่าต้นไม้ดอกไม้อ่ะมันต้องสีแดงสีสว่างป่ะไอ้สีขาวก็สวยนะเหลืองก็สวยสวยทุกสีแหละ นะครับก็6ต้น500ค่าส่งเอามา100นะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับเอาพอประมาณนะครับก็เพชรบ้านนานั่นเรียบร้อยแล้วไอ้ต้นละ500อะไรไม่ขายแล้วนะขายก็ขายไซส์นี้เลยนะครับต้นละ500นั้นไม่ขายแล้วไม่ขายปล่อยออกแล้วเพราะว่ามันจะไม่เหลือ ไม้ใหญ่ อ่ะเดี๋ยวจะไม่มั่นใจว่ามัน <coughs> มังโตทำเพชรบ้านนามังโตมีต้นแม่เหรอนี่ไง นี่ ดูซะ ดูซะอันนี้จะบานแล้วนะนี่ดูซะ นี่คือเพชรบ้านนาอันนี้คือกิ่งแม่จะบอกต้นแม่ต้องบอกว่ากิ่งแม่ นะครับที่ตอนลงมาจากตัวต้นแม่จริงๆนะครับอันนี้ต้องขอเท้าความถ้าใครรู้ มาจาก เนี่ย มาจากสวนวังทองเอาคิดพูดแค่นี้แหละเฮียโตสวนวังทองเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนาที่ โบ๊ะบะปะละปะเลอะบะเลอะบะเหลือเนี่ยก็คิดเอาละกันนะครับเนี่ยโบ๊ะบะบะละบะเลอะเลยเนี่ย นะครับเนี่ย ก็คิดเอาละกันนี่คือกิ่งแม่นี่ตัว F1 นี่คือ F1 รุ่นแรกนี่ที่บางโต ทำขึ้นมานี่ดูกิ่งนี่ดูเป็นไง นี่คือตัว F1 ดูดิ นี่ เกิดมาก็แลบเลยอ่ะ นะครับเนี่ยแทงแลบเลย นะครับนี่คือตัว F1 นะครับอันนี้จะกิ่งย้วยๆหน่อย มาจะเด็ดดีไหมนี่ ดู ต้องให้เห็นของมันนี้มันพูดส่งเดชส่งเดาไม่ได้พูดพล่อยๆไม่ได้ต้องมีหลักฐาน นี่ต้องมีนี่ต้องให้เห็นนี่ นะครับนี่คือต้น F1 อันนี้กระถางเมตร อันนี้กระถางเมตร ต้นเนี้ยใครจะเอาต้นนี้ก็ขอ 30,000 นะครับ 30,000 นะครับนี่ เอ๊ะใช่ไหมวะ ไม่ใช่สินี่กระถางเมตรนะครับเดี๋ยวค่อยคุยราคากันแล้วกันไม่อยากต้นใหญ่ๆไม่อยากพูดเรื่องราคา นะครับก็จะมีรอย ผิวพรรณมันเขาเป็นแบบนี้ดูดิ รอยย่นเป็นหนังช้างนะครับผิวแบบนี้นี่ความเป็นเพชรบ้านนานี่ ดูการเดินกิ่งนะครับ ก็เนี่ยครับเนี่ยกิ่งแม่ไม่ใช่กิ่ง F1 นะครับไม่ได้กิ่ง F1 ไม่ใช่ต้น F1 นี่คือต้นแม่ที่มาจากต้นแม่เลยจริงๆนะครับ ที่เฮียโตก็ต้นใหญ่ๆนะที่เขาขายไปล้านกว่าบาทนั่นน่ะนั่นแหละกิ่งเขาเนี่ยเอาลงมาเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็มีกิ่งแม่กิ่งหนึ่งที่มึงโตตอนลงมาเนี่ย นะครับนี่เป็นกิ่งแม่เหมือนกัน นะครับอ้าวดอกบานไปซะแล้ว นะครับนี่เป็นกิ่งแม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งนั่นแหละนะครับจากต้นนั้นตอนลงมานะครับเนี่ย ตอนลงมาเพราะมันละดินมากก็ตอนลงแม่งซะเลยอ้าวไอ้กิ่งนี้เป็นไรเนี่ย นะครับมันถอดน้ำเลี้ยงถอดกิ่งทำไมเนี่ยมันให้ดอกนะเนี่ยแต่กิ่งทำไมมันฟีบจัง นะครับเนี่ยบางทีโดนในแมลงที่เอาเข็มมาเจาะ ต้นไหนดาวๆต้นไหนแจ๋วๆนี่แม่งจะเจาะเลยนี่ขอ 3,000 อันนี้เป็นรอยตัดกิ่งอย่างนี้นะนี่ลากขึ้นแล้ว นะครับลากขึ้นแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้นะครับเนี่ยจะไว้ทำกิ่งแม่เนี่ย นะครับเนี่ยอันนี้ก็ขอ 3,000 ค่าส่งมา100ครับเนี่ย นี่ F1 ต้องบอกเลย F1 นะครับนี่ก็ขอ 2,000 นี่ก็ขอ 2,000 อ้าวบอกแล้วเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวบอกซ้ำบอกแล้วบอกแล้วบอกเล่าบอกซ้ำบอกซากไม่ดี ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับโป๊ยเซียนสวยๆชวนชมสวยๆนะครับไม้เพาะเมล็ดสวยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ